สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด อันนี้อัปเดตใหม่ด้วยนะครับนะครับ คุณผู้รับเดี่ยวของนี่ต้องเตรียมมีอะไรไหม <laughs> ทำไมของเลยนิดเดียวไออันนี้เป็น fortune ที่ไปอัปเกรดมาใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นอะไรดีครับ ขออนุญาตคิดแป๊บได้ไหมครับ พี่มง พี่หมูคิดไปทำกล้องส่องทางไกลเออลิ้นอย่าเพิ่งพันขอทำกล้องส่องทางไกลแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะผมจำได้ว่ามันต้องประกอบกันอย่างนี้นะครับประกอบไม่อยากมีรอเรือมากรอบเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดอะไรก็ไม่รู้ขอเปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่เหล็กอย่าพึ่งนะครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวรอเผาสักครู่เนาะอย่าพึ่งหัวร้อนอย่าพึ่งใจร้อนเนาะได้เวลาแปลงร่างแล้วครับวันนี้โอ้โหรู้สึกว่าจะพูดแล้วได้อย่าพึ่งลิ้นพันครับรู้สึกว่าวันนี้จะพูดดังมากขึ้นนะครับเพราะว่า <laughs> อัดคลิปตอนช่วงเที่ยงเนาะไม่ต้องกลัวข้างบงข้างบ้านมากระทืบครับเร็วมันทำยัง <laughs> เดี๋ยวพี่ครับแล้วกล้องส่องทางไกลมันทำยังไงครับพี่พี่ครับขอแป๊บนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวขอเปิด Google อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะมันต้องใช้สองอันนะครับผมก็ลืมไปเลยว่ามันต้องใช้อาร์ตเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ดูดูแป๊บหนึ่งอ๋อ copper นะครับต้องมาเรียกเรียกว่า copper copper อยู่ไหนพี่มันหายากมันด้าไปคิดมันกดผิดติดไปกดเป็นอันนี้อันนี้เลยขอบคุณครับสำหรับกล้องสองทางไกลนะครับผมก่อนจะมันจะไม่ไหวแล้วมันหิวข้าวก่อนมันกระโดดมันต้องเดินมันวิ่งไม่ได้ทำยังไงดีพี่แมงมุมอย่าเพิ่งเห็นนะครับพี่ครับคงไม่เห็นผมหรอกมั้งผมจะเดินไป เออผมขอแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเข้าเรื่องก่อน อี พี นี้คือผมจะมาทำการหาตอนแรกว่าจะสร้างบ้านใต้น้ำเออเนี่ยจะเอาหยุดลงแค่นี้ก็ต้องเจ็บตลอดตอนแรกจะสร้างบ้านใต้น้ำนะครับแต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วขอไปหาไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นอันเนี้ยไอ้ที่มันอยู่ใน Nether เขาเป็นแร่อะไรนะแร่เดี๋ยวนึกชื่อก่อนได้ไหมแร่ netherite ครับผมเดี๋ยวขอตีข้าวก่อนมันเดินช้าจัดๆเลยผมก็ลืมเอาน้ำมาเนาะจะใช้สูตรน้ำเทแล้วก็เก็บเกี่ยวข้าวแบบรวดเร็วทันใจแต่ว่าแบบนี้มันทันใจกว่าไหมทันใจมากๆอย่าเพิ่งทันใจครับทันมาทันกลับทันหลังทันหน้าทันอย่าไปเล่นเยอะครับพอ <laughs> เดี๋ยวตีข้าวตรงนี้แป๊บนึงกันเดี๋ยว อี พี นี้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วเนาะผมไม่ได้ร้องเพลงเลยอ่ะคิดถึงกันบ้างไหมอ่ะเสียงเพลงอันไพเราะของตัวกระผมอะครับเดี๋ยวจัดให้หนึ่งซิงเกิลแล้วกันเนาะส่งมือมาให้ฉัน ลองดูกันอีกครั้งก่อนเธอจะคิด ก่อนเธอตัดสินใจเดี๋ยวอย่าเพิ่งร้องนะพี่แป๊บนึงจะหิวตายครับคุณพี่กล่องครับอยู่ไหนโอ้โหอยู่ไกลมากวันนี้เป็นเลงอะไรไม่รู้ไปซูมมั่วเลงอยู่ตรงนี้เร็วๆให้ไวให้ทันพี่มันช้าจะจัดเลยเนาะครับให้ไวเลยครับพี่ครับโอ้โหเจ็ดสิบเอ็ดอันเจ็ดโอ้โหเอาเยอะๆเยอะกว่านี้ได้ไหมขอไปอีกเดี๋ยวอย่าเพิ่งลิ้นพันเดี๋ยวขอไปร้องเพลงให้จบเลยแล้วกันเนาะเธอกำลังสับสน สงบอารมณ์ไว้ ลองนึกเรื่องดีๆที่สองเรามีกันมากมายร้องผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ หลับตาลืมเหตุผล ให้โลกมีเราแค่สองคน คนอื่นไม่มีตัวตน และคนลงไปข้างใน มันมันชักอารมณ์ไม่ดีจริงๆร้องเพลงนี้นี่ของขึ้นทุกทีความสุขในวันนี้ ยังหลงเหลืออีกแค่ไหน ความรู้สึกดีๆ กับคนคนนี้ยังมีบ้างไหม ถ้าเธอไม่รู้สึกฉันพร้อมจะเดินจากไป ถ้าไม่มีความเอือคืออะไรลิ้นจะพึ่งพันสุขกับฉันก็คงไม่ใช่ฉันเชื่อความรู้สึก มันสำคัญกว่าสิ่งใดไม่จะเป็นอะไรจะไปไหนวะเนี่ย <laughs> ขอไม่ลองแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเข้าเรื่องเลยดีกว่าคุณผู้รับชมรับท่านกันอ่าลิ้นจะพึ่งพันครับเราต้องวางของแบบเป็นระเบียบนะครับตอนแรกไปวางตรงนู้นก็ไม่ได้หรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันวางตรงไหนก็เหมือนกันแหละครับพี่อย่าไปวางมงวางมั่วก็พออย่าวางนี้วางนู้นโอเคติดกดติดยากขอบคุณที่วางดีด้วยละกันนะครับ ผมว่าได้เวลาเข้าเรื่องครับเราอย่าไปเข้าอย่างอื่นนะครับขอร้องอย่าเสียเวลากับจุดจุดนี้นะครับพี่ไม้พี่ไม้มาตรงนี้หน่อยต้องเดินมาตรงนี้อีกไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงไหนมัน stick มันทำยังไงมันทำอย่างนี้โอ้ดายี่สิบเอ็ดอันขอบคุณครับพี่ได้เยอะจะจัดวันนี้มาอีกแพ็คกว่าโอเคคุณผู้ชมเราอย่าเสียเวลาเวลาครับไปลง Nether กันเลยดีกว่าคลาสคุณผู้ชมคลาสดีๆครับพี่ครับกำลังโอ้โหตรงนี้เสียงดังมากโอ้โหมีมาเดี๋ยวพี่มาพี่มายังไงอะพี่อย่าเพิ่งโอ้พี่แก๊สอีกแล้วพี่โกงอย่าเพิ่งนะครับพี่ใจเย็นๆครับพี่โกงอ้าวนะกูตายอีกแล้ว โดนอีอาอูเบอร์ดือเออบูเออ เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย ไอ้ควย เปิดประตูหน่อยที่มันจะติดตรงนี้ตลอดเวลาไม่ได้หัวกำลังจะไหม้ไหม้มากตอนนี้อย่ามันอยู่ไหนไม้มันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อยู่ที่นี่ที่โอ้โหอย่าไปที่นี่ดิกล่องค้ำนี่มันก็อยู่ไกลเกินมันจะอยู่ไกลไปเดี๋ยวเวอร์ทำตรงนี้เลยกันอย่าไปอยู่ไกลมากขอร้องครั้งสุดท้ายถ้าตายอีกรอบมีเกือบดูโหเพชรเหลือโอ้โหเพชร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 อย่า เดี๋ยวคุณผู้ชมครับผมขอเตรียมของก่อนแล้วกันนะครับก่อนจะไป Nether นะครับ เรามี ที เอ็น ที เก้าอันนะครับก่อนจะไป Nether จริงๆไฟแช็กมันไปไหนวะ <laughs> เดี๋ยวพี่ครับขอขอไฟแช็กหน่อยครับไฟที่มันมีวิบวับมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนแถวนี้มันตดติดยากแถวนี้มีไหมคุณผู้รับชมช่วยกันดูหน่อยได้ไหม <laughs> ช่วงนี้สายตาไม่ค่อยดีไฟแช็กมันต้องทำแบบไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนึกก่อนได้ไหมต้องใช้ flint กับอะไรวะมันขาดอีกอันหนึ่งมันคือมันคือยังไงตรงนี้มีไหมไฟแช็กอะครับมีให้อันหนึ่งไหมไม่มีใช่ไหมขอบคุณครับไอ้กล่องมันติดยากมันติดอีกกล่องนี้มีไฟแช็กไหมมันไม่ให้อีกมันกล่องสุดท้ายโอเคนี่นี่นี่เจอไฟแช็กขอบคุณครับไปลง Nether กันดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามันเปิดนี่มันจะทำอย่าให้ผมติดอย่าให้ผมโมโหนะครับให้ไวเลยครับพี่ครับคุณพี่อย่าเพิ่งบังไอ้มงลามาอย่าเบื่อไอ้ลามงลามามาบังผมทำไมตรงนี้รีบพี่แก๊สอยู่อย่าเพิ่งมองเห็นมันติดอะไรตรงนี้ตลอดอย่าติดเดี๋ยวมีการจะพ่นอะไรไหมอย่าเพิ่งพ่นนะครับเดี๋ยวขอตรงไหนดีตรงทำเลมันดีๆเอามันกลับไปที่เดิมดีกว่า เดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อนดีกว่านะผมว่าผมจะเดินตามสะพานไปครับคุณผู้รับชมทั้งหลายครับโอ้โหโคตรจะดีเลยขอบคุณสำหรับที่ตกจากที่สูงนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้มันก็เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุณผู้ชมเอาตรงนี้ก่อนมันคืออะไรมันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวมันโอ้โหกล้องส่องทางไกลก็ลืมออกมาไอ้ตรงหญ้าที่ผมไม่ซูมไม่ทำเอฟเฟกต์ซูมให้แล้วกันเนาะขี้เกียจเพราะว่าผมจะรีบบุกพี่กระดูกอยู่ทางซ้ายครับอย่าเพิ่งจะพูดไวทำไมก็ไม่รู้เอาตรงนี้เลยกันตรงนี้เหมือนคุ้นๆเหมือนเคยขุดไม่เป็นไรขุดต่อเลยแล้วกันเนาะขออนุญาตระเบิดตรงนี้เลยไหมลองลองแบบระเบิดดูครับขออนุญาตระเบิดแอบแอบแอบไปไปนิด ฮะเดี๋ยวอายาเบื่อโอ้โหยางแรงโอ้โหมันน่าเจอเฉยโอ้โห โคตรจะโชคดีเนาะขออนุญาตขุดทองก่อนแล้วกันเนาะเก็บอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวอยู่ดีได้สองก้อนเฉยโอ้โหหน้าตาดีไม่พอต้องโชคดีขนาดนี้ด้วยเนาะคุณพี่คุณพี่ท่านคุณพี่ธงผมว่าผมขุดเสร็จผมต้องย้ายที่คุณผู้ชม มันต้องใช้ที่ขุดนี้หรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวพี่ครับขอร้องแหละอย่าเป็นผมรู้ว่ามันต้องใช้ที่ขุดนี้ ขอบคุณครับได้มาหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนอันนี้จะเป็นก้อนที่สองมีเสียงสลามอยู่ข้างหูครับขอก้อนที่สองเหลือขอบคุณครับสำหรับก้อนที่สองเดี๋ยวผมไปหาที่ขุดใหม่แล้วกันคุณผู้ชมครับผมว่ามันน่าจะไม่อยู่ที่เดิมโอ้เจอพอดีขออนุญาตตรงนี้อยากได้นี่แหละดวงตีไม่โดดเหลือขอบคุณสำหรับ อี เอ็กซ์ พี อีกรอบเด้อคุณผู้ชมครับผมรู้แล้ว <laughs> ว่าว่าเดี๋ยวว่าผมลืมอะไร ผมลืมอาหารนะคุณผู้ชมมันกดมันแหลกอะไรก็ไม่รู้ลืมขนมปังมาอีกเมื่อกี้ขนมปังได้มาเป็นสิบแพ็คยี่สิบแพ็คห้าสิบขอเอาเห็ดตรงนี้เป็นอาหารก่อนแล้วกันเนาะมันต้องการเห็ดสีน้ำโอ้เจอพอดีไม่เป็นไรพี่ตีดีๆผมเอาไม้มาด้วยโอ้โหโคตรว่ากดอะไรมันกดหลายรอบหลายรอบจะจัดขอดีๆมันกระโดดแบบตรงนี้ไม่โดนไม่มีการโดนความร้อนแรงจากที่นี่ทั้งนั้นครับพี่วันนี้เสียงดังได้ครับเพราะว่าอัดคลิปตอนช่วงประมาณตอนเที่ยงครับไม่กลัวแถวใครน้ำยาลูกถึงสะท้อนกับเรือมาด้วยเอาแปลงร่างเรือมันจะมันจะมันจะโอ้โหแรงเรือวันนี้มันจะเรือขอบคุณสำหรับ อี เอ็กซ์ พี อีกรอบเด้อโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันมันได้มายังไงวะเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตทำอันนี้ก่อนต้องทำโต๊ะคราฟแอบจากที่ปลอดภัยแอบให้มันปลอดโดยที่บนเลื่อนยากมันเลื่อนยากอีกแล้วแอบมันก็กดติดยากอีกแล้วยากตลกมันวางวางก่อนครับเราจะต้องทำต้องทำเป็นอะไรวะเดี๋ยวอ๋อเราต้องทำเป็นจานก่อนคุณผู้ชมครับจานมันทำแบบไหนวะมันต้องเอาไม้ก่อนอย่างนี้ก่อนใช่ปะแล้วก็มันทำเป็นอย่างนี้งี้แล้วก็เราจะได้เห็ดมาครับเห็ดอยู่ไหนเห็ดอยู่นี่โอ้โหได้มาสี่อันสองสามสี่ขอบคุณครับสำหรับในการให้หงให้เห็ดนะครับเดี๋ยวไปหา netherite ต่อเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับผมว่าเราอย่าเพิ่งหา netherite แม่ <laughs> ผมขี้เกียจกลับบ้านจะจัดเรามาฟาร์มพี่เห็ดกันแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งตกลาวาพี่ผมขอแล้วครับผมขอจริงๆถ้าตกลาวารอบนี้ก็ก็ตกไประดับกดตีก็ไม่โดนมีการยิงก็เกิดขึ้นได้ยินเสียงทางขวามายิงตรงไหนอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ยิงหรอหลอกกันเก่งเนาะผมอยากรู้ว่าแร่ netherite นี่ถ้ามันแบบว่า มันใช้มันต้องใช้กี่อันนะผมจำไม่ได้แล้วจาก อี พี ที่ผมเคยเล่นของ หนึ่งจุดสิบหก นะครับว่าต้องใช้กี่อันผสมกับทองอ่ะเพื่อที่จะทำให้มันเป็นเป็นอันนั้นนะครับเป็นที่ว่าเป็นชุด netherite ครับหรือว่าดาบ netherite อย่างเงี้ยผมก็น่าจะลืมไปเนาะลืมนิดเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกขอเฮ้ยมีใครเป็นระบงระเบิดโอ้โหมีการยิงกันเกิดขึ้นครับยิงจากช่องทางไหนครับพี่ขอช่องทางขอทราบด้วยมันได้ยินเสียงเหมือนมันมันใครมันยิงวะเมื่อกี้เดี๋ยว ตรงนี้มันคุณเนาะ <laughs> เหมือนจำได้อ๋อทางเก่าที่เราเคยมานี่ว่าอ่าขออนุญาตบวกพี่กระดูกก่อนแล้วกันเนาะพี่กระดอบพี่กระดาบพี่กระดาบเนี่ยเมื่อใครมันจะหูอูดาวพี่กงพี่ยามันมันยิงอีกแล้วมันยิงใกล้เราไปหูมันยิงตลอดมันยิงทุกมันกูจะตายกูจะตายไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายจริงพี่พี่แก๊สอย่าพึ่งครับพี่ขอแป๊บหนึ่งแป๊บนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะขอแอบแป๊บหนึ่งรีเลือดแป๊บหนึ่ง reset reset ขอ reset แป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบเนาะอย่าเด้อสูโอ้โห มันน่ากลัวมากเลยพี่ไม่ได้ลงดีๆอย่าเพิ่งลงตรงนี้ไม่น่าตายหรอกมั้งผมว่ามันโอ้โหมันตายแน่นอนอ่ะพี่ต้องไปบ่อยๆครับห้ามมองข้างหลังอย่ามองมีการจะยิงอย่ามองหน้าอย่ามองมาตาตาดงตาแดงไปเลยยิงมาหนึ่งทีรีบกลับด่วนๆขออนุญาตโอ้โหตรงนี้ได้ไหมโอ้ยผมเป็นคนเนี่ยอาเบือหลบเดี๋ยวตัวติดอะไรมันลงช้าตลอดมันเดินช้ามากแถวนี้ค่อยๆค่อยๆดีๆครับใจเย็น ขอบคุณสำหรับที่เออเดี๋ยวตรงนี้ผมเคยมาขุดเมื่อไหร่วะเดี๋ยวน่าจะ นานแล้วใช่ไหมโอเคอย่างน้อยเรามาย้ำอีกทีแล้วกันคุณผู้ชมครับผมว่าเราต้อง เหมือนเราเคยมาเนาะจำไม่ได้นะมันมันมานะอ๋อ อี พี อี พี ที่เราทำที่เราขุดแตกจำได้จำได้ที่ผมเจออันนึงแล้วผมขุดไม่ได้ผมจำได้เลยครับเอาตรงนี้เลยมาตรงนี้เดี๋ยวไฟแช็กอยู่ไหนอยู่นี่มาโอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งติดพี่ครับอย่าใจเย็น เออโอ้โหอย่างจะแรงตรงนี้มีอะไรไหมมี ขุดตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะทำเป็นบันไดอย่าครับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเลอไปหนึ่งทีเดี๋ยวโอ้ยจะเลยแล้วแป๊บนึงขออีกอันนึงขอ ไฟแช็กนี่มันอยู่อ้าอีกแล้วมืออย่าพี่มันจะโอ้โหกระโดดขึ้นก่อนพี่จะเตะ รุนแรงรุนแรงเหลือเกินเกินใจของคนจะทนต้องร้อนรนตะเกียกตะกายปะเดี๋ยวบัดลองไม่เป็นแล้วลองได้แค่นี้นะเดี๋ยวก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้มันอย่าเพิ่งระเบิดอย่าเลือก โคตรจะเกลือเลยครับเสียไปตั้งสามอัน เราเปลี่ยนจากการวางอ่าอย่าเพิ่งลิ้นพันเราเปลี่ยนจากการวางระเบิดแล้วเรามามาขุดเอาแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันเปลืองระเบิดนะครับพี่แร่นี้ก็เอาไปด้วยครับรักพี่เสียดายน้องจัดจัดขอสองเลยได้ไหมควบสองเลยครับจังหวะนี้สวยงามครับโอ้โหอย่าให้เยอะให้เยอะมากพี่เดี๋ยวของมันจะเต็มแล้วนะ <laughs> ไปวางระเบิดตรงนี้เลยกันเดี๋ยวหาหาทำเลในการหลบหนีแป๊บหนึ่งครับพี่อย่าเพิ่งมันอย่าเพิ่งติดตรงนี้ขออีกรอบหนึ่งแล้วกันรอบสุดมันไม่สุดท้ายหรอกเหลือตั้งสี่อันขอ เบียร์ว้าโอ้โหเจออีกแล้วเจออย่างจะเก่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเจอเก่งมากคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปตรงนี้แป๊บหนึ่งเลยไหม <laughs> อยากถ่ายรูปอันนี้เนาะเดี๋ยวเพิ่งขุดเนาะเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับต่อไปก็คือเราจะขุดนะครับผมว่าแร่เนี้ยมันหาง่ายกว่าเพชรอีกเนาะ <laughs> เพชรนี่หาอย่างยากเลยครับพี่พงษ์พี่เพชรกว่าจะหาเจอแต่ละกงแต่ละอยากไปกงไปเกงอะไรก็ขอบคุณครับสำหรับอันที่เท่าไหร่เดี๋ยวอันสามก้อนนะครับโอเคถือว่าดีตอนนี้เราอยู่ วาย แปดนะครับรู้สึกว่าเพชรมันที่จริงมันอยู่ วาย แก้วนะมันถ้าเรากระโดดขึ้นบล็อกนี้นะ <laughs> เดี๋ยวมันน่าอยู่ วาย ประมาณ วาย แปด วาย แก้วเนาะน่าจะใช่เนาะจำไว้ด้วยครับจำไว้แล้วนำนำไปใช้ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่า อี พี นี้ผมพูดเสียงดังหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมอัดคลิปตอนเที่ยงครับตอนประมาณตอนนี้กี่โมงประมาณบ่ายหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้างบ้านเขาไม่มีการหัวเราะแน่นอนครับเพราะว่าเขาตื่นกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้ตื่นกันแน่นอนขอกลับไปที่เดิมก่อนแล้วกันนะผมต้องย้ายที่แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับผมว่าลาวาตรงนี้นี่ควรนะครับเพราะว่าแร่ส่วนมากมันชอบอยู่ใต้ลาวานะครับเชื่อใน step ของผมครับขออนุญาตมันจะอย่าเพิ่งติดครับพี่ขออีกรอบนึง ฮะเนี่ยโอ้โหแรงแรงมากแรงจะจัดไม่มีอะไรเลยเหรอโคตรจะผิดสูตรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสูตรนี้สูตรนี้ขออีกทีนึงช่องนี้เลยช่องทางนี้เลยครับตรงนี้เลยเน้นๆเลยขอเน้นๆอีกทีนึงอย่าแอบแป๊บนึงมาเอาเอา เอาเอาโอ้โหโดนตลอดเกลืออีกแล้วใช่ไหมพี่ <laughs> เกลือตลอดเลยผู้ชายคนนี้ ไอ้ตรงดำๆเนี่ยครับน่าสงสัยมากว่าพี่จะมีอะไรบ้างอย่าเพิ่งอย่าแป๊บนึง มีอะไรไหม <laughs> เกลือทุก อี พี อันสุดท้ายโอ้เดี๋ยวบ้าอย่าเพิ่งนึกว่าจะหายอย่าบักอย่าบงอย่า มีอะไรไหมพี่ครับเดี๋ยวไม่มีแล้วหรอโอ้โหโคตรจะขี้งงอ้าวโอ้โหเจอเฉยจากบอกขี้งงไม่ได้ขี้งกครับไม่ใช่ขี้งงขี้นู่นด่าพูดขี้ทำไมเขากำลังอาจจะกินข้าวแล้วดูเราไปอยู่ก็ได้เนาะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าผมกำลังรับประทานอาหารอยู่ครับพี่มาพูดเรื่องคงเรื่องคิงเรื่องเออจะช่างจะพูดลิ้นจะพันทำไม <laughs> เดี๋ยวพี่ให้อันเดียวเหรอครับพี่ครับโอ้สองอันอีกแล้วโคตรจะโชคดีโชคดีจะจัดเลยพี่เนาะเราต้องกันตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าแร่นี้มันช่างหาไม่ยากหรอกแต่ว่าอาหารผมหมดผมต้องรีบกลับบ้านนะครับคุณผู้ชมขอไวๆเลยครับพี่มามือยามันนานจัดยาขอบยาอันที่เท่าไหร่อันที่ห้าเราต้องใช้กี่อันนะครับผมจะอัปเกรดอุปกรณ์แค่อันเดียวเนาะ <laughs> อย่าไปอัพเยอะเลยเดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมาใหม่นี่คือวิธีการหาแร่นะครับเข้ามาดูที่ Y เมื่อกี้ Y แปด ตอนนี้เปลี่ยนเดี๋ยวพี่มาเป็น Y เท่าไหร่โอ้โหมันอยู่ผมว่ามันอยู่ทุก Y ครับแต่ว่า ช่างแล้วกันนะ <laughs> วายนู่นวายนี่เดี๋ยวผมผมหาอีกสักพักไหมผมไม่หาเลยดีกว่าผมว่าผมกลับดีกว่าเนาะทางกลับผมอยู่ไหนพี่ครับว่ายามันโดนอะไรกูดูโอเคครับขอบคุณครับที่รับสะเก็ดบาดแผลจากพี่ไฟนะครับผมเจอตัวนี้อีกแล้วผมอยากขี่ครับแต่ว่ามันกวนโกตีไม่โดนตลอดพี่เห็ดอยากขี่แต่ไม่รู้จะขี่ยังไงครับอ้าโดนพี่ไฟตรงนี้ตลอดเลยอะพี่อย่าพึ่งนะครับคุณโอ้โหพี่แก๊สโอ้พี่ เดี๋ยวพี่หายไปแล้วเหรอหายไปโอ้ทำได้ต่อนี่ว่าอ๋อเรามีจานเรามีจานเยอะครับคุณผู้ชมเรามีสี่อันนะครับเรามีสี่ถ้าคลิปนี้เสียงมันดังไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่านี่คือการพูดจ้าใครจะยิงผมอย่าเพิ่งยิงครับพี่ครับค่อยๆอย่าเพิ่งใจเย็นมาตรงนี้ขออนุญาตกลับมันกลับยังไงวะมันต้องขึ้นไปข้างบนเหรอใช่ไหมอย่า โอ้ฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกันผมว่าเราดาผมมันตีกูอีกแล้วมันติดอะไรเนี่ยโอ้กูตายไม่ได้อย่าเพิ่งพี่ประตูพี่กระดงมีการติดมาติด เบื่อขอบคุณสำหรับ อี เอ็กซ์ พี รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นั้นนะครับผมอย่ามาทำร้ายกันอย่างนี้เลยนะครับพี่ทุกคนมีการเอาใครมันโอ้โหใกล้ชิดมาเอาเลยครับมีการบวกหนึ่งต่อหนึ่งกับพี่กระดงพี่กระดูกไอ้อัดโอ้โหตกอะไรไม่ดูขอดูวันออนวันเดี๋ยวอ้าใครมันยิงใครมันดูมีบวกกันเลยครับพี่มีการยิงทางซ้อนเนี่ยพี่กระดูกอย่าเพิ่งพี่กระดูกเนี่ยอย่าพี่ยิงพี่กระดูกดูพี่กระดูกเออโอ้ยิงพี่กระดูกทำไมไม่ดูเออขอบคุณที่ยิงกันเองนะครับคุณผู้ชมครับผมมี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มีแก๊สจะยิงได้ยินเสียงมันจะยิงมันอยู่ไหนมันเสียงมันเหมือนอยู่ใกล้นะแต่ว่าผมว่ามันบั๊กหรือเปล่าวะมันกดสามเหลี่ยมมันไม่ยิงอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเสียงมันหยุดเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วมันบั๊ก <laughs> พี่อย่ามันอยู่ไหนของโอ้โหมึงอยู่ใกล้เกินเดี๋ยวรีบรีบเปลี่ยนอาวุธอย่าเพิ่งมันยิงอ่ะมันนัด จึงจะพึ่งจะบ้าโอ้โหไม่โดนมามาพี่มันกดยาติดยากมาครับมาครับเดี๋ยวจังหวะการเอาคืนพี่อยู่บนหัวอย่าใกล้ๆเน็ตๆมันจะมันโอ้โหไม่โดนลบเก่งมันจะวนตันสองมันมึงลบเก่งเกินมันจะมันโอ้โห เฮ้ยกูเหนื่อยกับมึงจริงๆเลยเนาะพอได้แล้วมั้งพี่ <laughs> พี่จะใครมึงอะไรกับกูวันนี้มึงจะเอาใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงกินก่อนแล้วกัน <laughs> อย่าเพิ่งเอาเนาะเอาตอนนี้ไม่น่าดีเพราะว่ามันหิวเกินไปมันกินอันเดียวไม่อิ่มด้วยเสียงผมเริ่มแหบนะครับคุณผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยครับคลิปนี้อาจจะใช้เสียงเยอะไปหน่อยผมว่าเรากลับบ้านไปทำไอ้ไอ้ดาบ netherite กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวติดอะไรก็ไม่รู้ครบมันติดมันติดตลอดอย่าเพิ่งติดขอขุดตรงนี้ก่อนพี่ โอ้ตลอดเฮ้ยกดไม่ติดตลอดเวลาเนาะพี่เนาะคุณผู้ชมผมกลับบ้านดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวเพิ่งกลับเดี๋ยวคลิปมันสั้นเดี๋ยวคลิปมันสั้นอย่ายิงมันยิงอีกแล้วมันได้ยินเสียงพี่อย่าไปลาวามันตรงนี้มันนี่เอามันตีเนี่ยมามันมันไม่ตีเราหรอมันได้อะไรไหมมันเปิดตรงนี้ดิมึงก็มาตรง มันจะไปลาวาทำไมกูจะตามกูตามต้องตามอย่าพี่อย่าเพิ่งอยากเข้ามันให้แล้วพี่เดือ มันไม่ให้อะไรเลยอ่ะมันโคตรจะขี้งกเลยเนาะนาทีเสียงตรงอ่ะอย่าลงดิดิมันเสียงตามมันเจ๊งก็ดูยิงไม่หลบไม่โดนมันกลับอยู่หูมันลำบากโอ้โหใกล้ชิดมากมึงอย่าเพิ่งยิงกุมอย่ามาขวาพี่คนจะใกล้แล้วใกล้นิดเดียวมันอย่าเพิ่งโขลงแล้วกูไม่อยากตายแล้วถ้ากูตายกูไม่ดูเดี๋ยวอย่างงี้อย่ามาเร็ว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  ขอบคุณครับที่ไม่ฆ่ากันเนาะ อ่าอ้าวมันจะโอ้โหประกาศกูกลับมาที่มันต้อนรับกันดีมันนี้อ่า โอ้โหมันจะกระโดดเลยขอบคุณสำหรับ อี เอ็กซ์ พี รอบที่ร้อยล้าน ห้าพันร้อยล้านครับผม <laughs> ถึงสักทีนะครับพี่ เข้าประตูตรงนู้นเข้าวาร์ปตรงนู้นออกตรงนู้นคืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำประตูก็มั่วผมจะทำประตูเชื่อมต่อแบบที่ไกลๆไงแต่ผมทำไม่เป็นอ่ะเอาไม่โอ้โหวางก็มั่วผมทำไม่เป็นให้ผมทำไงพี่เดี๋ยวมันมันมันอย่ามันเหล็กมันดูทบเดี๋ยวถ่านอยู่นี่ถ่าน อ๋อแล้ว Nether มออยู่นี่อยู่นี่ <laughs> อย่าเพิ่งหัวร้อนแป๊บนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมรออันนี้เผาเสร็จก่อนแป๊บนึงแล้วกันนะครับหกอันเองครับถ้ารอเผา <laughs> น่าจะมีคนคนหนึ่งต้องตายไปแน่นอนพี่อยากกระโดดช้าอย่าตรงนี้ขอก่อนแป๊บเดียวอย่ามันขอมันอย่าเพิ่งเต็มเอานี้ไปเก็บก่อนแป๊บโอเคครับขอแบบเยอะๆเยอะๆเอาเยอะๆมึงดีอันนี้ดีเลยดีมากขอมันติดโกดยากตลอดเลยมึงนี่จะแยกไป อ๋อขออนุญาตรับประทานแป๊บนึงแล้วกันนะครับจากที่เราฟาร์มมานะครับเราต้องเอาของมาเก็บให้เรียบร้อยนะครับเป็น <laughs> เรียกเอาให้เรียบร้อยมันเรียบร้อยตรงไหนวะกูยังเก็บอย่างจะมั่วมั่วมากไม่เป็นไรเก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังครับตอนหลังมงหลังไม้เนาะตอนนี้ก็เน้นมั่วไปก่อนแล้วกันเอาเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ได้นี้ให้ไม่ได้มันไม่ใช่แร่ใช่ไหมมันให้ได้มันให้ได้แต่ไม่รู้ว่าได้เดี๋ยวเอานี้ไปเผาด้วยครับขออันนี้คืนคืนด่วนๆเดี๋ยวมันยากมันยากเย็นมันมันอยู่ไหนมันมันจะอันนี้เป็นเป็นนี้เป็นนี้โอ้สิบแปดอันครับพร้อมครับ Netherite มาทั้งทีมาทันทีหกก้อนครับคุณผู้ชมผมจะทำการผสมมันเราจะผสมไม่ได้สามมันได้ก้อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันต้องใช้กี่ก้อนอะพี่ <laughs> เดี๋ยวพี่ครับมันใช้กี่ก้อนอะมัน มันได้ใช่ไหมแล้ว แล้วผมต้องไปทำยังไงต่ออะคุณผู้ชมมันต้องไปบวกกันไหม <laughs> ผมลืมนะคุณผู้ชมมันต้องทำแบบนี้ใช่ป่ะ Netherite กับไอ้โต๊ะหนึ่งโต๊ะนี่มันหายไปไหนพี่มันอยู่อยู่นี่อยู่นี่คุณผู้ชมโอเคครับเราจะทำการอย่าคุณผู้ชมสามสองหนึ่งดับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันทำแบบไหนวะ เดี๋ยวผมจำไม่ได้คุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาดาบคืนก่อนขอไป <laughs> ลืมลืมวิธีการ craft ครับคุณผู้ชมผมมันจะติดอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้มันกดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ๋อ Netherite นี่มันต้อง craft กับโต๊ะอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะมันต้อง craft กับโต๊ะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเปิด Google แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอแป๊บเดียวครับคุณผู้ชมครับผม <laughs> ผมรู้แล้วไปเปิด Google มาแป๊บเดียวไม่ถึง สองสามวิมันต้องพึ่ง Google ตลอดไม่ใช่ Google เราไปดูใน YouTube ครับไปขโมย <laughs> ไปลอกสูตรเขามาที่มุมละไม้หายไปไหนหมดไม้อยู่ตรงนี้ครับขอบคุณครับมาเร็วๆเลยครับผมต้องทำโต๊ะเนี่ยคุณผู้ชมไอ้โต๊ะเนี่ยครับเป็นต้องใช้เหล็กสองก้อนด้วยโคตรโคตรจะอะไรก็ไม่รู้มันจะมันจะมันจะลงลงคือเป็นขนาดนี้ขนาดไหนขอบคุณครับที่ให้อันนี้พอได้นี้ปุ๊บเราจะทำการอัปเกรดคุณผู้ชมเราเราต้องมามานี่ครับเรามาอัปเกรดตรงนี้อัปเกรดที่แบบดีๆเลยครับอย่าไปอัปเกรดตรงนู้นครับเรา <laughs> เดี๋ยวกูจะพูดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแบบจะเพิ่งพูดเยอะโอเคอัปเกรดตรงนี้เลยกันเนาะขอแป๊บนึงโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าเดี๋ยวเพิ่งลิ้นพันเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ